อาจารย์บอกว่าไม่ต้องแก้บนไม่มีผลแต่เราเป็นคนไม่มีสัจจะใช่ไหมคะ แต่จะเคยตัวที่บนไว้แล้วไปบนทำไมก็เลิกบนซะสิ การบนเป็นเรื่องเพ้อเจ้อไม่ได้เป็นเรื่องให้คำสัจจะ เหมือนเรานั่งพูดไปเนี่ย พูดกับใครอ่ะ เราคือเราให้สัจจะกับใครกับคนที่มีตัวตนจริงหรือไม่มีตัวตนจริงคำถามอ่ะ การจะให้สัจจะวาจาคือการรับปากรับคำเช่น เรารับปากว่าเราจะตั้งใจนั่งสมาธิทุกวันวันละสิบนาทีแต่วันหนึ่งเราเกิดไม่นั่งขึ้นมาเนี่ยเรียกว่าผิดสัจจะ การให้สัจจะวาจาคือให้สัจจะแก่ตน เพื่ออะไรเพื่อให้เกิดกุศล สัจจะเนี่ยมันต้องเอียงไปทางกุศล ไม่ใช่เอียงไปทางอกุศล ไม่ใช่เอียงไปทางมิจฉาทิฏฐิ ต้องอยู่ในทางสัมมาทิฏฐิจำไว้เรียกว่าสัจจะวาจา ดังนั้นการที่เราไปบนบานศาลกล่าว แล้วเราบอกว่าถ้าเราได้สิ่งนี้มา เราจะมาแก้คำถามคือเราได้มาด้วยการกระทำของเราหรือได้มาด้วยการบนบานศาลกล่าว ตอบ เราได้มาด้วยการกระทำของเราไม่เกี่ยวกับการบนการบนไม่มีผลต่อการใช้ชีวิต เพราะอะไรเพราะต่อให้เราบนจะหัวหมูร้อยหัวก็ตามสุดท้ายเราก็เป็นผู้ไปลงมือกระทำไม่เกี่ยวกับการบน แค่เราไปลงมือกระทำย่อมได้ผลจากการกระทำนั้น ดังนั้นการที่เราไปทำเต็มที่ของเราเราได้ผลมา แต่เราไปให้สัจจะวาจาโดยการเพ้อเจ้อว่าเราไปบนบานศาลกล่าวแล้วเราจะได้สิ่งนั้นตามความพอใจพอเวลามันได้จริงเราก็เลยไปยกค่าให้เขาว่าเขาเนี่ยเป็นคนบันดาลให้เราได้แต่ความเป็นจริงเราเป็นผู้ไปสร้างเหตุมา มันจะผิดสัจจะยังไงมันไม่ผิดสัจจะสิ เพราะอะไรเพราะเราเป็นผู้ทำการกระทำนั่นเองไม่ใช่เขาเป็นคนบันดาล แต่ถ้าเขาบันดาลผลนั้นให้เราได้จริงแล้วเราไม่ไปทำให้เขานี่เรียกว่าผิดสัจจะ คำถามคือกลับไปดูเขาเป็นคนบันดาลหรือเราเป็นคนกระทำตอบ ถ้าเราเป็นคนกระทำแสดงว่าเขาไม่ได้เป็นคนบันดาลให้เราต้องแก้ไหม ไม่ต้องแก้เพราะอะไรเราสำเร็จที่การกระทำของเราเอง ดังนั้นการบนบานศาลกล่าวจึงไม่ใช่เรื่องจริงเป็นเรื่องเพ้อเจ้อ ไม่ก่อด้วยประโยชน์เสียเงินเปล่า ใช่หรือเปล่า อ้าวถ้าบันดาลได้จริงมึงก็ไม่ต้องไปทำสิจะไปทำทำไมในเมื่อบันดาลก็ขึ้นชื่ออยู่ว่าบันดาล เขาบันดาลให้อ่ะเขาเสกให้เขาเป่าให้ก็ไปนั่งรอเอาสิ ใช่หรือเปล่า ก็ในเมื่อถ้าเราไม่ได้ไปนั่งรอแต่เราออกไปทำการกระทำตามเหตุตามปัจจัยเต็มที่ตามกำลังความสามารถเต็มตามกำลังสติสัมปชัญญะของตัวเราเองนั่นหมายว่าเป็นผู้เราเป็นผู้สร้างเหตุแห่งการได้ผลจากการกระทำนั้น แล้วในเมื่อเราเป็นผู้ได้รับผลจากการกระทำนั้นเราต้องไปแก้ใครอ่ะ ถ้าจะแก้ให้ของขวัญก็ควรให้แก่ตนเองเพราะอะไรเราเป็นผู้สร้างเหตุให้ตนเองสำเร็จปรารถนาในสิ่งนั้น ควรให้ใครให้ตัวเองควรแก้แก่ใครแก้แก่ตนเอง เพราะเราเป็นผู้สร้างอ่ะเป็นผู้สร้างเหตุอ่ะ ใช่หรือเปล่าจะไปแก้ใครมันจะเรียกว่าผิดสัจจะยังไงอ่ะ สัจจะความจริงคือคำสอนพระพุทธเจ้า ที่เหลือ มันเป็นไปตามความเป็นจริงแห่งธรรมชาติ การดลบันดาลไม่มีจริงการบนบานศาลกล่าวไม่มีจริงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไม่มีจริง จำไว้นะคติที่ไปของสัตว์มีแค่ห้าคตินี้เท่านั้น นรก เดรัจฉานเปรตมนุษย์เทวดา ห้าคติเท่านั้นไม่มีนอกเหนือจากนี้ และในห้าคตินี้ไม่มีใครสามารถอวยพรบันดาล ทำให้ใครสำเร็จสมความปรารถนาตามการอ้อนวอนขอร้องบนบานศาลกล่าวสะเดาะเคราะห์ต่อชะตาแก้ไขแก้กรรมเบิกแว่นเวียนเทียนบวนบานศาลกล่าวบวงสรวง แล้วหวังว่าจะได้ผลสิ่งนี้สิ่งนี้ตามความพอใจตามความอ้อนวอนขอร้องเป็นฐานะที่เป็นไปไม่ได้ พระพุทธเจ้าทรงตรัสว่ากรรมหรือสุขทุกข์ ไม่มีใครสามารถบันดาลได้ ไม่มี กายกรรมวจีกรรมมโนกรรมสามกรรมนี้คือกรรมที่มีผลต่อการใช้ชีวิตของเรา กายกรรมคือการกระทำทางกายทำแบบไหนก็ได้รับผลจากการกระทำแบบนั้น วจีกรรมคือการกระทำทางคำพูด พูดแบบใดก็รับผลแบบนั้น วมโนกรรมคือกรรมทางใจคิดอย่างไรก็รับผลจากความคิดอย่างนั้นคืออะไร ก็คิดเรื่องไหนก็ทุกข์เรื่องนั้นน่ะ ไม่พอใจเรื่องไหนก็ทุกข์เสียใจเรื่องนั้นน่ะไม่คิดก็ไม่ทุกข์ไง ไม่คิดก็ไม่เสียใจไง คิดสิ่งใดก็เสียใจกับสิ่งนั้น คิดสิ่งใดมีความสุขก็สุขกับสิ่งนั้นไม่คิดสิ่งใดก็ไม่สุขไม่ทุกข์กับสิ่งนั้น ดังนั้นการกระทำคือกายวาจาใจสามอย่างนี้มีผลต่อการทำของเราการกระทำการใช้ชีวิตของเราที่เหลือไม่มีผลอะไรเลย จำไว้ให้แม่น ไม่ต้องกลัวสิ่งอันตรายทั้งหลายธรรมจะเป็นผู้รักษาเรา มั่นใจมั่นคงอย่างลงมั่นอย่างไม่หวั่นไหวในพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์